ฟุตบอลอังกฤษลีก 2 ครับในค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่เกมระหว่างน็อตเคาน์ตี้ครับพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของคูอเล็กซานต้าสำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับจากแนวต้านที่เปิดมาในค่ำคืนวันนี้เจ้าถิ่นครับอย่างน็อตเคาน์ตี้เนี่ยพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้ต้องเปิดบ้านและชนะให้ได้เท่านั้นถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้เท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ครับนัดแนะนำครับให้มองผู้มาเยือนอย่างคูอเล็กซานต้าได้เลยครับวันนี้พวกเขาจะบุกมาและไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อยครับแม้ค่ำคืนวันนี้ครับพวกเขาเนี่ยจะได้เปรียบเล่นในบ้านครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างน็อตเคาน์ตี้แต่ว่าเกมในบ้านเองก็แพ้มาถึง2เกมติดๆเลยครับแล้วก็ประกอบกับผลงานโดยรวม5เกมหลังสุดในทุกรายการที่ผ่านมาถือว่าผลงานไม่ดีเท่าที่ควรครับเก็บชัยชนะได้เพียง1หลุดแพ้ไปถึง3และเสมอ1เกมครับส่วนทีมเยือนอย่างคูอเล็กซานต้าเนี่ยเอาจริงๆในช่วงภาพรวม5เกมหลังสุดที่ผ่านมาแอบดูดีมีภาษีกว่าเล็กน้อยด้วยครับพวกเขาหลุดแพ้ไปเพียง1เกมชนะ2และเสมอ2จาก5เกมหลังสุดครับแม้ค่ำคืนวันนี้จะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการออกมาเล่นเป็นเกมเยือน5เกมหลังสุดของพวกเขาหลุดแพ้ไปเพียง1เกมเท่านั้นครับและคู่นี้เนี่ยมีสถิติหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ5เกมหลังสุดจาก Head to Head ครับที่ทั้ง2ทีมเคยเจอกันมาครับ4เกมหลังสุดจาก5เกมที่เคยเจอกันมาเป็นคูอเล็กซานต้าครับที่เอาชนะเจ้าบ้านอย่างน็อตเคาน์ตี้เนี่ยได้ถึง4ครั้งจาก5ครั้งหลังสุดที่เจอกันเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับนัดมองว่าโอกาสที่จะจบกันไม่ลงจะแบ่งแต้มเป็นไปได้สูงมากๆครับวัดใจ2มุมซื้อ2หน้ามองทีมเยือนอย่างคูอเล็กซานต้าบุกมาค่ำคืนวันนี้ไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อยครับ ยังอยู่กันที่ฟุตบอลอังกฤษลีก 2 ครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นเกมระหว่างพอร์ตเวลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของมอร์แคมจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ครับสื่อต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าเจ้าบ้านครับอย่างพอร์ตเวลดูดีกว่าเงื่อนไขวันนี้พวกเขาต้องชนะเท่านั้น1ประตูเฮเล็กๆ2ประตูครับถึงจะได้เฮแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาแล้วค่ำคืนวันนี้ครับให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างพอร์ตเวลได้เลยครับแม้ผลงาน5เกมหลังสุดจากทุกรายการของพอร์ตเวลเนี่ยจะถือว่าก็ไม่ได้ดีเท่าที่ควรครับพวกเขาสะดุดแพ้ไป1เกมครับแต่ว่าก็หนักเสมอไปถึง3เกมจาก5เกมหลังสุดเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมเท่านั้นแต่ว่าวันนี้ครับอย่าลืมว่าเป็นเกมในบ้านของพวกเขาและเจาะลึกมาดูรายละเอียดในบ้าน ผลงานของพวกเขาค่อนข้างดูดีเลยครับ แพ้ไปเพียง1เกมจาก5เกมหลังสุดในบ้านของตัวเองเก็บชัยไปถึง3เกมในบ้านและเสมอ1เกมจาก5เกมหลังสุดส่วนทีมเยือนครับอย่างทางด้านมอร์แคมเนี่ยต้องบอกว่าผลงานโดยรวมช่วงหลังอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเก็บชัยชนะได้เพียง1เกมหลุดแพ้ไป3และเสมอ1จาก5เกมหลังสุดครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนของพวกเขามีปัญหามาโดยตลอดครับนี่8เกมติดๆแล้วในบทเกมเยือนที่มอร์แคมครับพวกเขาแพ้ในบทเกมเยือนติดต่อกันมาถึง8เกมและย้อนกลับไปดูในเรื่องของ Head to Head 5เกมหลังสุดที่เจอกันครับมอร์แคมเนี่ยสามารถเอาชนะพอร์ตเวลได้เพียง1ครั้งจาก5ครั้งหลังสุดและเป็นทางด้านของพอร์ตเวลครับที่เอาชนะไปได้ถึง4ครั้งจาก5ครั้งหลังสุดที่เจอกันวันนี้ชัดเจนครับความได้เปรียบเล่นในบ้านคุณภาพในบ้านดีกว่าและแนวต้านวันนี้เปิดมาเป็นอกเป็นใจครับเชียร์เจ้าบ้านอย่างพอร์ตเวลการันตีครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านและเก็บ3คะแนนได้อย่างแน่นอนครับ ปิดท้ายคู่สุดท้ายครับเราไปลุยกันที่ฟุตบอลฮอลแลนด์ครับวันนี้เนี่ยเดอะกราฟครับพวกเขาเปิดบ้านรับการมาเยือนของ MVV Maastricht สำหรับคู่นี้ก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นครับสื่อต่างประเทศเขามองว่าเจ้าบ้านอย่างเดอะกราฟเหนือกว่าชัดเจนครับเงื่อนไขวันนี้ต้องชนะเท่านั้นและ1เมล็ด อย่างตัวชาไปข้างหนึ่งครับต้องชนะขาดให้ขาดถึง2เมล็ดถึงจะได้เห็นแบบเต็มๆเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาเรียบร้อยครับวันนี้ ความร้อนแรงของเดอะกราฟน่าจะหยุดไม่อยู่จริงๆครับวันนี้เชียร์เจ้าบ้านอย่างเดอะกราฟได้เลยครับชนะได้แน่นอนไปลุ้นมาเลยที่2นัดมองว่าไม่ยากด้วยเจ้าถิ่นอย่างเดอะกราฟครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดมั่นอกมั่นใจมากที่สุดครับหลังจากที่เก็บชัยชนะมาถึง4เกมติดๆครับและเกมค่ำคืนวันนี้เนี่ย ยังเป็นเกมในบ้านของพวกเขาด้วยซึ่งสถิติเกมในบ้านของเดอะกราฟเองครับก็ทำผลงานมาได้ดีตลอดแล้ววันนี้เนี่ย MVV Maastricht เนี่ยต้องบอกว่าพวกเขากำลังขาดความมั่นอกมั่นใจหลังจากที่แพ้ติดต่อกันมาถึง4เกมติดครับและเกมเยือนเองก็มีปัญหามาโดยตลอด5เกมหลังสุด ที่พวกเขารับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนดีที่สุดคือเสมอ1เกม หลุดแพ้ไปถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดในบทเกมเยือนเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ใช่งานยากของเดอะกราฟเลยครับเอาเป็นว่าประตูแรกลุ้นให้มาไวๆเดอะกราฟ ไหลถึงประตูที่2อย่างแน่นอนครับจัดหนักจัดเต็มไปที่เจ้าบ้านอย่างเดอะกราฟได้เลยครับ3ทีมที่น่าเลือกเชียร์ประจำหน้าคลิปครับค่ำคืนวันนี้ไม่ต้องคัดนัดจัดมาให้แล้วครับส่วนใครอยากเข้ามาตามตัว VIP ชุดอัลบั้ม3สวยๆและใครที่เป็นสายตลาดสดครับเจอกันในชมรมได้เลยทางเข้าอยู่ตรงนี้ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับและที่สำคัญสปอนเซอร์ที่นัดอยู่กับเขามาเกิน10ปีมั่นคงและปลอดภัยมากที่สุดครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเชียร์แบบมีสติขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ